สวัสดีครับผมพบพ้อกับบ่าว M เช่นเคยครับ ผมมื้อนี้บ่าว M ก็สิมาเปิดถังหัวเหยื่อมะขวิดนะครับผมครับ ตามคำเรียกร้องของนานานะครับผม นะครับ หัวเชื้อมะขวิดครับผม ผมเอาไปเทส EP 6 นะครับผม ที่ผมเอาออกไปเทสนะครับผม ไปเทสอยู่อ่างดอกกายนะครับผม อ่างเก็บน้ำนะครับผม <coughs> มองหัวเชื้อตัวนี้ครับไปเทสแล้ว เกือบเหี่ยวครับผม กุ้งหลายโพดครับ ซ้ายขวามันกุ้งหมดครับผม ถือว่าโอเคครับผม ถึงว่าได้น้อยก็เป็นเหยื่อของเฮาครับผม ภูมิใจในเหยื่อของเฮาครับผม สำหรับบ่าว M ตีเม็ดโฟม 1,000,000% นะครับผม ต้องบอกนาๆก่อน สำหรับบ่าว M แตกมันครับ จัดแจงกันนะครับผม เดี๋ยวให้นาๆเบิ่งไก่ ดำสนิทครับผม นี่ครับ หัวเชื้อมะขวิดนะครับผม ตัวนี้ EP ล่าสุดโอเคครับผม ผ่านนะครับ สามารถสู้กุ้งได้ครับ สู้กุ้งสู้ไส้เดือนได้ครับผม นี่ครับผม หัวเชื้อมะขวิดตัวนี้บ่าว M จะขายกิโลละ 350 บาทนะครับผม รวมค่าส่ง บ่าว M สิส่งเคอรี่อย่างเดียวแล้วครับผม ส่งเคอรี่ราคา 350 บาท รวมค่าส่งนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ครับผม เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรขึ้นหน้าจอให้ครับผม นะครับ ทักมาก็ได้ครับ โทรมาก็ได้ครับผม ครับ แต่ก่อนขายอยู่ 400 ครับ ช่วงนี้โควิดครับผม เศรษฐกิจบ่ดี ซอยๆกันครับผม ถ้าอยากมีหัวเชื้อไว้ใช้งานก็ลองเบิ่งครับผม แล้วก็ทุกหัวบ่าว M เอาออกไปเทสให้ในเบิ่งทุกหัวครับผมครับ นี่ครับ นี่คือหัวเชื้อตัวล่าสุดครับที่บ่าว M เอาออกไปเทสครับ นี่ครับ มันจะเป็นหัวเชื้อแบบเปียกนะครับผม ของผม ที่ชื้นเปียกๆ นี่ครับนั่นน่ะ กล้องเขาอยู่ไสเนาะ อันนี้ครับ นี่ครับผม กล้องจับปะ นี่ครับผม เน้นเป็นเนื้อมะขวิดนะครับตัวนี้ นะครับ เนื้อมะขวิดนี่สิอยู่ประมาณ 70% นะครับ 70% 80% ของส่วนผสมต่างๆนะครับผม ดำนะครับผม แตกมันเลยครับผมมึงครับ เบิ่งนิ้วมือได้ครับ แตกมันแตกหัวแล้วครับ ประมาณ 6-7 เดือนนะครับ ตัวนี้ก็ได้ นี่ครับ ขั้นต่ำบ่าวเอ็มว่า 3 เดือน ลองจกเบิ่งครับผมลองจกเอาออกไปเทสเบิ่งครับผม เทสผ่านก็โอเคครับ ออกขายครับผม พอผ่านบ่าวเอ็มก็สิลองใหม่ นะครับ สำหรับใครที่ซื้อหัวเชื้อกับบ่าวเอ็มนะครับแถมตัวแต่งพร้อมนะครับผม บอกตัวแต่งนะครับผม ไม่ได้แถมเยื่อตัวแต่งนะครับ บอกตัวแต่งพร้อมครับ <coughs> บอกส่วนผสมต่างๆกับแต่งหัวครับ นี่ครับ แตกมันดีครับผม ลืมนะครับผมฝากกดติดตามช่อง ปลาน้ำจืดระยองบ่าวเอ็มนั่นนะครับผม หน้าท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามาครับผม ขั้นต่ำบ่าวเอ็มส่ง เป็นกิโลนะครับผมเนอะต้องบอกหน้าก่อนนะครับผม เพราะว่าค่าจัดส่งกระแพงนะครับผม บ่าวเอ็มขายอยู่350ค่าจัดส่งกับประมาณ50-60นะครับผมอยู่ในจังหวัดนี้ เสาก็ส่งหัวตาลให้เพื่อนนะครับผม350ด้วยกันครับหัวตาลครับผม350ก็ ค่าส่งไปก็เกือบ60 บาทแล้วครับผม นะครับจะซอยกันครับช่วงนี้ ลดราคาซอยพี่น้องครับผม ครับใครอยากมีหัวเชื้อนะครับผม นี่ครับแตกมันพร้อมเรียบร้อย นะครับ สู่กุ้งเลยครับ หัวเชื้อตัวนี้ กุ้งใส่ขวแต่ว่าก็ยังเอาตัวรอดได้ครับผมถึงสิบ่หลายก็ ภูมิใจในแง่ของเจ้าของครับผมที่เฮ็ดขึ้นมานะครับ นี่ครับแตกมันอยู่ดีนี่ ตัวป่วนผมก็มาซอยขาย เดี๋ยวให้เบิ่งหน้าตัวป่วนก่อน มันมักมาขายซอยตัวนี้ เอาครับ นี่แหละครับผมหัวเชื้อของบ่าวเอ็มนะครับผมสำหรับนาท่านใด ที่ มี เนื้อมะขวิดอยู่แล้วนะครับผมอยากทดลองเฮ็ดเหยื่อเป็นของตัวเองก็อยู่ในช่องบ่าวเอ็มก็เอาลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับผม ทุกสูตรครับ มะขวิดตาล กอยนะครับผมสำหรับบ่าวเอ็ม แต่ว่าสูตรมังคุดยังบ่มีนะครับผม สูตรละมุดครับผมมันมังคุดบ่ผิด ขายแต่มังคุดหลายก็ลืม สูตรละมุดยังบ่มีนะครับผมนะ นี่ครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวเอ็มน้ำนะครับผม นะครับผม จั่งใดก็เอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะครับ บ่รู้ว่าสิได้ออกหมายมื้อใดนะครับผม อันนั้นก็ในรอบเดือน 2 เดือนนะครับ เพิ่งได้ออกครับ EP ที่ 6 ที่บ่าว M เอาลงไว้ให้นะครับผม โอเคครับผม เอาไว้จั่งใดก็อย่าลืมติดตามบ่าว M นำนะครับผมเด้อ เอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม